สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่พาน้องลิกิลิโกะมาเดินเที่ยวที่งานกาชาดและของดีอำเภอบางกรวยค่ะ
ปีนี้เขาจัดแถวสะพานพระรามเจ็ดไม่ไกลจากบ้าน กิโกะเลยขอมาแวะช้อปปิ้งซะหน่อย
ในงานของกินเพียบเลยค่ะ ซื้อร้านนี้เสร็จแวะร้านโน้นต่อ
กินเลยเหรอ
โอ้ย คุณลูกช็อปกันสนุกมาก แวะทุกร้านไปเลย
แตงโมปั่น
เมนูเด็ดวันนี้ก็คือสาหร่ายอบกรอบมันฝรั่งทอดกรอบ
กินทุกร้านเลยตอน
ยำแมงกระพรุน
อุ้ยมี
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน น้ำแตงโมปั่นแสนสดชื่น เกาลัดหอมๆ
เคยกินที่จีนเหรอ
ขนมจีนน้ำยา แมลงทอดกรอบ ปลาหมึกย่างก็ราคาเป็นมิตรมากเลยค่ะ
แล้วยังมีแพนเค้กญี่ปุ่นไส้ชีสยืดของโปรดกิโกะด้วย อร่อยหมดทุกร้าน ราคาก็ไม่แรง ดีต่อใจกิโกะมากเลยค่ะ พอท้องอิ่มพลังก็มา ทีนี้ได้เวลาเล่นแล้วค่ะ เริ่มด้วยเกมจับปลาด้วยกระชอนกระดาษ กิโกะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก จับปลาไม่ได้เลยสักตัว ฮือกระชอนขาดหมดทุกอันเลย เศร้า
ใกล้ๆแล้วแรงๆ โอ้ย ไม่ได้แล้วไง <laughs> ไม่เอาละค่ะ
ให้แม่ลองแม่แม่ปลาได้แม่ปลาเลย ให้แม่ลองลูกหนึ่งนะแม่จะสอนให้แม่ฟังพ่อค้านะเวลาแม่ปลา
เดี๋ยวลองนะ
ต่อด้วยเกมปาลูกโป่งด้วยไข่พลาสติก เกมนี้ก็ยากยากปาเท่าไหร่ลูกโป่งก็ไม่แตกสักที เลยขอหนีไปตักไข่ชิงโชคดีกว่า ตักมา ยี่สิบ ลูกได้
สนุกไหม
อืม ได้อะไรเป็นของรางวัลรู้ไหมคะ ได้ตะกร้าและไม้เกาหลังมาปลอบใจ <laughs> สงสัยวันนี้เราจะไม่มีดวงจริงๆแล้วสินะ
อะไรได้ตะกร้า
ได้ตะกร้า นะคนละ อ่ะอีกอันนึง อันไหนก็ได้ นี่อันนี้ก็ได้ลูก
เราจะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ขอไปเสี่ยงดวงหยิบเบอร์เฮงลุ้นตุ๊กตาตัวใหญ่ดีกว่า และแน่นอนค่ะ กิโกะอดทุกเบอร์ เดินหน้าจ่อยออกมา ขอยอมใจที่ชิงช้าสวรรค์ละกันนะ นั่งชิงช้าแบบตื่นเต้นมาก มันโยกไปมากลัวตกมาก แต่ไม่ตกนะคะ หนูกลัวไปเอง สนุกมากค่ะ กิโกะชอบ ยิ้มหน้าบานกันเลยทีเดียว
หัวมง ว้า นั่นนะสิเฮ้ยหยุด มันหยุด
มันหยุด มันหยุด มันหยุดนะมันหยุด มันหยุด มัน
โอ้ยมันหยุดทำไงอ่ะ
มันหยุดนะมันแกล้งมากเลยอ่ะ เขาแกล้งเราทิ้งเราไว้บนฟ้า เฮ้ยแม่
แม่อยู่นั่นไง
หนูมัน
bye bye คุณยายแล้ว
คุณยาย
นี่
ไม่เห็นเลยไม่
นี่ไง
เพียวมันเสี่ยวมากเลยเนาะ
เสียวเหรอ
ใช่เพียวมันเสี่ยวมากทำไม
นี่มันเตี้ยนะที่จีนเธอไปสูงกว่านี้อีกนะ
กำลังลงกำลังลงลง
หัวพี่อ้อมมงอ่ะ
ขวา ขวา ขวา
ที่เสียวสุดๆ คือตอนชิงช้ามันหยุดตอนกิโกะอยู่ด้านบนค่ะลุ้นมากเลยว่าจะลอยอยู่กลางอากาศนานแค่ไหน แต่เราก็มีวิธีกำจัดความตื่นเต้นด้วยการกินค่ะ กินขนมแพนเค้กที่ซื้อมาเมื่อกี้ พร้อมชมวิวสะพานพระรามเจ็ดไปด้วยฟินสุดๆ
ได้กี่รอบก็
พอลงจากชิงช้า กิโกะก็มาให้อาหารลูกหมูค่ะ มันดูดขวดนมแรงมาก หิวโซสุดๆ
และขอแก้มือเกมจับปลากันต่อ คุณลูกกิโกะหนูต้องจับให้ได้นะลูก สู้ ให้เพื่อนๆทายว่าฝีมือระดับนี้จะจับได้สักตัวไหม <laughs> แน่นอน จับบ่ได้เลยเด้อค่ะเด้อ แต่สนุกสนุก ถึงแม้กระชอนจะขาดทุกอันก็ตาม แต่ก็ยังสู้ต่อไป
โอ้โห ยังไงก็เจ๊งเลยเจ๊ง
ขออีกได้ไหม
พี่กีได้ละ
ลองลอง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไง
ไม่ได้ พี่อ้อมขออีกได้ไหม
เนี่ยตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ย เออตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ย เนี่ยมันจะมากัด
อีกเกมไฮไลท์ความดวงดีทั้งหมด จงมาหยุดที่เกมบิงโกนี้โอ
ร้อยบาทได้สิบใบค่ะ
เอาตัวไหน
มดวงดีจงเป็นของฉัน
เอาเป็ดเปล่า
และในที่สุดค่ะทุกคน เลขห้าตัวแถวเดียวกันก็มาบิงโก
เอาเป็ดไหนขาวหรือเป็ดนี้
ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ เรากิโกะเลือกกันนานมาก สุดท้ายก็เลือกเจ้าห่านสีรุ้ง
เอาอะไรอ่ะ
ถึงก็ต้องใช้สองคนช่วยกันอุ้มกลับบ้านเลย โอ้ย ดีใจกันมากเลยค่ะ
อันนี้ลาบูบู
หมายเลขสิบหกนะคะใส่ลงไปค่ะมีเบิ้ลใส่เบิ้ลมีซ้ำใส่ซ้ำนะคะ
นั่งได้ด้วย
เออ <laughs> เป็ดสีลุงนะ
และสิบหกนะคะไปกันต่อค่ะได้หมายเลขสิบสี่
ลิกกี้หยิบเลย
สิบสี่นะหมายเลขสิบสี่นะใส่ลงไป
งานนี้บรรลุละ เราได้รางวัลใหญ่แล้ว ตั้งใจว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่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 ระหว่างทางกลับบ้านเจอบ้านผีสิง อ้าว แวะสักหน่อย
ไปเดินไปเลย
ก่อนเข้าตกลงกันก่อนนะว่าจะไม่ร้องไห้นะ แต่ผลปรากฏว่าไปดูภาพกันเองค่ะ เสียงกรี๊ดดังสนั่น ทางเดินสุดแคบ ได้สัมผัสผีทุกตัวไปเลยจ้า ต่อมน้ำตาก็แตกสิคะจะรออะไร
มันปลอมมันปลอม
เดินได้ครึ่งทางก็ขาอ่อนแล้วค่ะ ขอเดินออกทางเดิมกันเลยทีเดียว ใจบางไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ฮือน่ากลัวมาก คืนนี้นอนฝันร้ายแน่ๆ เจ้าผีบ้าใจร้ายมาหลอกกันได้
โอ้ยขำเจ้าเด็กใจกล้า กล้าเข้าบ้านผีสิงจริงๆ โถกิโกะลูก ถือว่าเป็นประสบการณ์การเจอผีแล้วกันนะจ๊ะ